กราบสวัสดีกันเพื่อนยินดีต้อนรับสู่ช่อง A LO TEST นะสำหรับคลิปนี้ผมจะมาสรุปเรื่องราวของน้องมะเมยกันเพื่อนหญิงสาวอายุ สิบหก ปีที่ขายบริการ แล้วเธออัพยาเกินขนาดเสพยาเกินโควต้าสุดท้ายท้ายสุดเธอเสียชีวิตในขณะทำงานกันเพื่อน จากเด็กน้อยไรเดียงสาวันเวลาที่ผ่านไปย่อมสู่วัยที่แก่กว่า สู่โลกมายาที่สับสนไม่อยากจะให้เป็นเธอ เธอผู้ที่ใฝ่ ดี จัดไปหนึ่งผลงานเพลงกันเพื่อนมันเข้ากับคลิปนี้ของมาลีสวยมากให้ไม่ใช่นะมาลีฮอนน่ากันเพื่อนถ้าเพื่อนไปฟังเพลงนี้มันจะตรงกับคลิปนี้แบบเป๊ะๆกันเพื่อน มีผู้ชายคนหนึ่งนะครับเขาชื่อว่าตีกันเพื่อน ผมขอเรียกว่าลุงตีก็แล้วกันอายุเขา หกสิบสาม ปี ตัวของลุงตีเองนะครับเขาเป็นพ่อค้าออนไลน์ขายของตามอินเทอร์เน็ตกันเพื่อน ตัวของลุงตีเขามีพฤติกรรมในการซื้อบริการหญิงสาวตามอินเทอร์เน็ตกันเพื่อน ทีนี้เวลาหญิงสาวมาหาเขาเขาก็จะมีการแจกจ่ายจัดจ่ายยาให้ตรงนี้เองเป็นยาเสพติดกันเพื่อน ใครอยากดูดม้าเขาก็มีให้ใครอยากดูดไอซ์เขาก็บริการหรือว่าใครอยากดมเค ตรงนี้เองลุงตีเขาหาให้ได้กันเพื่อน หญิงสาวส่วนมากที่มาหาแกก็จะมีการอัพยาเสพยากันเพื่อน หลังจากนั้นก็พากันขึ้นสวรรค์นำกันองลององลองลักษณะเป็นแบบนั้นไป ดมเคเยกันมันก็เพลินดูดม้าเอากันมันก็ดีกันเพื่อน ลักษณะแบบนี้ลุงตีเขาชอบกันเพื่อน วันดีคืนดีลุงตีก็มีการซื้อบริการกับน้องมะเมยอายุ สิบหก ปีกันเพื่อน หลังจากนั้นน้องมะเมยก็มาหาลุงตีกันเพื่อนมาพร้อมกับเพื่อนอีกหนึ่งคนชื่อว่าน้องตาลอายุ ยี่สิบหก ปี ตัวของน้องตาลเป็นลักษณะของแม่เล้ากันเพื่อนคอยจัดส่งเด็กให้กับคนที่ซื้อบริการ พอน้องมะเมยมาหาลุงตีลุงตีก็เลยจัดยาเคให้ดม ซึ่งตัวของน้องมะเมยกับน้องตาลเองเขาดมเคอยู่แล้วกันเพื่อน เขาก็ดมเป็นการใหญ่ดมเอาดมเอากันเพื่อน สุดท้ายท้ายสุดอาการมันแปลกๆก่อนหน้านั้นดมเคมันไม่เป็นแบบนี้พอดมไปแล้วเริ่มตัวสั่นกันเพื่อน มือเริ่มซีดอาการเริ่มไม่ดีตัวของน้องมะเมยก็เลยหนีเข้าห้องนอนไป รอตัวของลุงตีไปเสพสมบ่มีสมกันเพื่อน ส่วนตัวของน้องตาลเองก็หนีกลับบ้านกันเพื่อน เห็นเพื่อนเมาตรงนี้คงไม่เป็นอะไร ตัวของน้องตาลก็เลยชิ่งหนีเพื่อนไปปล่อยให้ลุงตีกับน้องมะเมยอยู่ด้วยกันสองต่อสองกันเพื่อน ผ่านไปประมาณสามชั่วโมงกันเพื่อนตรงนี้เองไม่แน่ใจว่าลุงตีมีเพศสัมพันธ์กับน้องมะเมยหรือไม่ สุดท้ายท้ายสุดลุงตีไปแจ้งตำรวจกันเพื่อนบอกว่ามีคนตายอยู่ในบ้าน ตอนแรกเองลุงตีบอกว่าคนคนนี้เป็นเด็กในบ้านเป็นคนงานอยู่ในบ้านกันเพื่อน เขาจ้างมาช่วยขายของออนไลน์ตำรวจก็เลยมาตรวจสอบดู ปรากฏว่าเจอร่างของน้องมะเมยตายอยู่ชั้นสองของบ้านลุงตีกันเพื่อน สภาพร่างกายค่อนข้างเปลือยเปล่ากันเพื่อนกระโปรงถูกถกขึ้นมาไว้บริเวณหน้าท้องส่วนเสื้อไม่มีเหลือแต่เสื้อในกันเพื่อน บริเวณลำตัวเป็นจ้ำๆแถมมีเลือดออกที่จมูก เจ้าหน้าที่ตำรวจและกู้ภัยตรงนี้เขารู้สึกแปลกๆกันเพื่อนก็เลยมีการตรวจสอบดู ปรากฏว่าไปพบอุปกรณ์เสพยาอยู่ในห้องลุงตีกันเพื่อน สุดท้ายท้ายสุดก็คุมตัวลุงตีไปสอบสอบไปสอบมาความจริงแล้วน้องมะเมยไม่ใช่คนงานแต่เป็นคนขายบริการที่ลุงตีแกซื้อมากันเพื่อนพอมาถึงแกก็ให้อัพยาเสพยาปรากฏว่าอัพยาเกินขนาดหรือที่เราเรียกว่า overdose จึงทำให้ตัวของน้องมะเมยเสียชีวิตกันเพื่อน เรื่องราวของน้องมะเมยที่มาเสียชีวิตให้กับความระยำตำบอนของผู้คนในสังคมกับสังคมอันเน่าเฟะเรื่องนี้จะมีที่มาที่ไปยังไง เดี๋ยวคลิปนี้ผมจะมาสรุปให้เพื่อนฟังแบบเข้าใจง่ายๆตามสไตล์ A LO TEST มาฟังเรื่องราวเรื่องนี้กันเลยครับผม เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่หมู่บ้านลันลี่กันเพื่อนอยู่ที่ซอยมังกรนาคดีตำบลแพร่กษาใหม่อำเภอเมืองจังหวัดสมุทรปราการกันเพื่อน ที่หมู่บ้านแห่งนี้มีผู้ชายคนหนึ่งเขาชื่อว่านายสุชินกันเพื่อนนามสกุลวงอัศไพบูลย์กันเพื่อนอายุหกสิบสามปีชื่อเล่นว่าตี ผมขอเรียกว่าลุงตีก็แล้วกันกันเพื่อน ลุงตีแกพักอาศัยอยู่กับแม่กันเพื่อนแม่แกอายุประมาณแปดสิบปีแกมีอาชีพขายของออนไลน์ขายรองเท้าขายเสื้อผ้าขายกางเกงลักษณะเป็นแบบนั้นไปกันเพื่อนนี่คืออาชีพของลุงตีทีนี้พฤติกรรมส่วนตัวของลุงตีแกเป็นคนชอบซื้อบริการหญิงสาวตามอินเทอร์เน็ตกันเพื่อนเข้าไปในกลุ่มลับเข้าไปในกลุ่มแชทตรงนี้เองแกก็จะไปซื้อบริการหญิงสาวมากหน้าหลายตาจากคำบอกเล่าของผู้คนแถวนั้นบอกว่าลุงตีมักจะมีหญิงสาวแวะเวียนมาหาไม่ซ้ำหน้าซ้ำตากันกันเพื่อน ตรงนี้เองคือพฤติกรรมของลุงตีกันเพื่อน ตัวของลุงตีเองแกเป็นสายเสพสายเติมกันเพื่อนแกชอบดูดกัญชาแกชอบดมเค เวลาหญิงสาวมาหาแกก็จะจัดบริการสิ่งเหล่านี้ให้กับหญิงสาวกันเพื่อน ใครอยากดูดม้าแกก็มีให้ใครอยากดมเคแกก็พอมีกันเพื่อน ลักษณะเป็นแบบนั้นไปเนื่องจากว่าซอยมังกรที่แกอยู่ยาเสพติดมันระบาด แค่กระดิกนิ้วก็มีคนเอามาส่งถึงบ้านแล้วกันเพื่อน ตรงนี้เองลุงตีแกก็มีพฤติกรรมแบบนี้มาเรื่อยๆกันเพื่อนให้หญิงสาวดูดม้าให้หญิงสาวดมเค เยกันมันก็เพลินดีลักษณะแบบนี้ลุงตีเขาชอบกันเพื่อน จนกระทั่งวันที่สี่กันยายนปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดกันเพื่อนช่วงเวลาประมาณ สิบสามนาฬิกาตัวของลุงตีแกเหงาใจเหงากระเจียวกันเพื่อน แกอยากจะมีสาวสักคนมาให้แกสอดมาให้แกแทรกกระแทกไปที่หว่างขา ตรงนี้เองแกก็หาสาวขายบริการในอินเทอร์เน็ตกันเพื่อนหาไปเรื่อยๆปัดไปเรื่อยๆจนกระทั่งไปเจอหญิงสาวคนหนึ่งอายุสิบห้าปีชื่อว่าน้องแพรวกันเพื่อน ตัวของน้องแพรวเป็นคนขายบริการอยู่ในอินเทอร์เน็ตเช่นเดียวกันกันเพื่อน ตัวของลุงตีก็เลยมีการทักไปหาน้องแพรวกันเพื่อนอยากจะซื้อบริการอยากจะได้น้องแพรวมาเป็นเมียมาคลอมาเคลียมาเลียจิมตรงนี้เองลุงตีอยากได้ สุดท้ายท้ายสุดน้องแพรยกมือ bye bye กันเพื่อน เขาบอกว่าเขาไม่ว่างเขาติดงานอยู่กันเพื่อน แม้ว่าน้องแพรวเองจะติดงานแต่เธอก็ไม่ปล่อยโอกาสให้เสียเวลากันเพื่อน มีการแนะนำลุงตีให้รู้จักกับผู้หญิงคนหนึ่งชื่อว่าน้องตาลอายุ ยี่สิบเอ็ด ปี ตัวของน้องตาลเองทำตัวเหมือนแม่เรากันเพื่อน คอยจัดหาเด็กคอยหาเด็กให้บริการกับคนที่ซื้อบริการ ตัวของลุงตีก็คุยกับน้องตาลกันเพื่อนคุยไปคุยมาปรากฏว่าตัวของน้องตาลมีการแนะนำให้ลุงตีรู้จักกับผู้หญิงคนหนึ่งผู้หญิงคนนี้ชื่อว่าน้องมะเมยกันเพื่อนชื่อจริงๆก็คือนางสาวธัญลักษณ์อายุสิบหกปี เธอเองพักอาศัยอยู่แถวพระสมุทรเจดีย์สมุทรปราการกันเพื่อนตัวของน้องมะเมยเป็นหญิงสาวหน้าตาดีกันเพื่อนขาวนิดๆอวบหน่อยๆสวยสมวัยกันเพื่อนตัวของน้องตาลก็เลยมีการเสนอตัวของน้องมะเมยให้กับลุงตีกันเพื่อนพอลุงตีเห็นเท่านั้นลุงตีก็ตกหลุมรักทันทีกันเพื่อนบอกเอาเด็กคนนี้เอาเด็กคนนี้มาส่งทีมีการตกลงราคากันที่ หนึ่งพันห้าร้อย บาทกันเพื่อนตรงนี้เองมีการจ่ายให้น้องมะเมย หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาทกันเพื่อนส่วนอีกสี่ร้อยบาทเป็นค่านายหน้ากันเพื่อนหลังจากตกลงกันได้แล้วช่วงเวลาประมาณ สิบห้านาฬิกาตัวของน้องมะเมยกับน้องตาลตรงนี้เองก็มาที่บ้านลุงตีกันเพื่อนมาที่ซอยมังกรขี่รถแท็กซี่มาหลังจากนั้นตัวของน้องมะเมยกับน้องตาลก็เข้าไปที่บ้านของลุงตีกันเพื่อนตอนนั้นเองลุงตีแกกำลังดูดกัญชาอยู่กันเพื่อนเป็นสายปูนซะแล้วสำหรับลุงตีเราดูดกัญชาปุ๋ยปุ๋ยหลังจากน้องมะเมยกับน้องตาลเข้าไปเจอลุงตีที่กำลังดูดกัญชาเธอเองก็มีการพูดคุยกับลุงตีกันเพื่อนหลังจากนั้นก็มีการเสนอยาเสพติดให้กันเสพกันเพื่อนตรงนี้เองมันมีข้อมูลอยู่สองฝักสองฝ่ายกันเพื่อนฝ่ายแรกก็คือน้องตาลกันเพื่อนเพื่อนของน้องมะเมยผู้เสียชีวิตบอกว่าลุงตีเป็นคนเสนอยาให้กันเพื่อนมีการยื่นซองขาวๆมาบอกว่านี่คือยาเคเอาเคไปดมแล้วค่อยมีอะไรกันกันเพื่อนนี่คือข้อมูลชุดแรกกันเพื่อนส่วนข้อมูลชุดที่สองออกจากปากลุงตีลุงตีบอกว่าตัวของน้องตาลกับน้องมะเมยมีการขอยาเสพติดเขาเล่นกันเพื่อนบอกพี่จ้าพี่จ๋ามียาให้หนูเล่นไหมมีเคให้หนูดมไหมตัวของลุงตีแกก็เลยจัดให้กันเพื่อนตรงนี้เองเป็นเคตามีนประมาณหนึ่งกีกันเพื่อนตัวของลุงตีแกบอกว่าแกซื้อมาจากเด็กคนก่อนกันเพื่อนก่อนหน้านั้นแกมีการซื้อบริการหญิงสาวมาแล้วหญิงสาวมีเคตามีนมาแกก็เลยซื้อไว้เพื่อเสพเพื่อดมเช่นเดียวกันกันเพื่อนหลังจากมีการยื่นยาตรงนี้เองก็ไม่แน่ใจว่าข้อมูลเป็นแบบไหนแต่เอาเป็นว่าตัวของน้องมะเมยกับน้องตาลได้ยามาหลังจากนั้นก็มีการอัพยากันเพื่อนซึ่งตัวของน้องตาลกับน้องมะเมยเขาเป็นสายดมเคอยู่แล้วกันเพื่อนก่อนหน้านั้นเธอเองสองคนนี้ก็ดมเคเวลาน้องมะเมยไปรับงานเธอเองก็จะมีการใช้ยากันเพื่อนทีนี้ตัวของน้องมะเมยกับน้องตาลก็ผัดกันดมกันเพื่อนดมกันไปกันมาปรากฏว่าน้องมะเมยดมเยอะไปหน่อยกันเพื่อนพอดมไปเรื่อยๆเกิดอาการแปลกๆกันเพื่อนเริ่มมีอาการหนาวสั่นคันเนื้อคันตัวกันเพื่อนเกิดอาการคันปกติคนดมเคมันจะเคิบเคิมมันจะไหลไปเลยแต่ตรงนี้เองเกิดอาการคันแปลกๆกันเพื่อนหลังจากนั้นนะตัวของน้องมะเมยก็บอกกับน้องตาลว่าแย่แล้วแย่แล้วเหมือนจะล่วงกันเพื่อนไม่ใช่มะม่วงก็ล่วงได้เหมือนคนจะหลับแหล่ไม่หลับแหล่กันเพื่อนตรงนี้เองน้องมะเมยก็เลยบอกกับลุงตีบอกกับตาลบอกว่าเดี๋ยวจะเข้าไปนอนรอที่ห้องก็แล้วกันกันเพื่อนหลังจากนั้นนะตัวของน้องมะเมยก็เดินเข้าไปในห้องนอนของลุงตีกันเพื่อนเพื่อไปรอลุงตีจัดการตรงนี้เองตัวของน้องตาลก็คุยกับลุงตีกันเพื่อนคุยกันไปกันมาได้สักพักหนึ่งปรากฏว่าน้องตาลเองเดินไปดูน้องมะเมยอยู่ในอาการแปลกๆกันเพื่อนลำตัวเริ่มเขียวช้ำมือซีดเหมือนคนไม่ได้สติกันเพื่อนเหมือนคนหลับไปเลยตัวของน้องตาลเองก็เลยโทรไปปรึกษาเพื่อนบอกว่าเพื่อนดมเคเยอะไปหน่อยตรงนี้ทำยังไง เพื่อนของน้องตาลก็เลยแนะนำมาบอกให้ปลุกกันเพื่อนปลุกน้องตาลให้ตื่นอย่าให้หลับไปเดี๋ยวจะน็อกยาตายกันเพื่อนตรงนี้เองน้องตาลก็พยายามปลุกน้องมะเมยปลุกอยู่นานสองนานปรากฏว่าน้องมะเมยฟื้นขึ้นมากันเพื่อนตอนแรกเหมือนจะดีฟื้นขึ้นมากันเพื่อนลืมตามาลอกมาแลกขึ้นมาตรงนี้เองน้องตาลก็สบายใจหลังจากนั้นก็พูดคุยกับน้องมะเมยได้สักพักหนึ่งกันเพื่อนตัวของน้องตาลก็เลยขอกลับบ้านกันเพื่อนบอกว่าเป็นหน้าที่ของมะเมยต้องบริการแขกทิ้งน้องมะเมยไว้ที่บ้านของลุงตีไว้กับลุงตีตัวของน้องตาลออกจากบ้านลุงตีไปช่วงเวลาประมาณ สิบเจ็ดนาฬิกาห้าโมงเย็นกันเพื่อนหลังจากน้องตาลออกจากบ้านไปตรงนี้เธอก็ไม่แน่ใจว่าเกิดอะไรขึ้นกันเพื่อนตัวของลุงตีเข้าไปมีอะไรกับน้องมะเมยหรือไม่อันนี้ไม่แน่ใจกันเพื่อนมีการสอดใส่มีการแทรกมีการกระแทกหว่างขาน้องมะเมยหรือไม่อันนี้ไม่มีใครรู้กันเพื่อนผ่านไปประมาณสามชั่วโมงกันเพื่อนปรากฏว่าลุงตีเองโทรไปแจ้งเจ้าหน้าที่ตำรวจโทรแจ้งกู้ภัยว่ามีคนตายที่บ้านของเขากันเพื่อนตรงนี้เองเจ้าหน้าที่ตำรวจก็เลยถามข้อมูลเบื้องต้นกับลุงตีว่าเกิดอะไรขึ้นตัวของลุงตีก็บอกกับเจ้าหน้าที่ตำรวจไปว่าคนที่ตายเป็นลูกน้องของเขามาช่วยขายของออนไลน์กันเพื่อนลูกน้องของเขารู้สึกเหนื่อยรู้สึกเพลียขึ้นไปนอนบนห้องแล้วหลับตายกันเพื่อนนี่คือข้อมูลเบื้องต้นของลุงตีที่ให้กับเจ้าหน้าที่ตำรวจกันเพื่อนหลังจากตำรวจได้ข้อมูลตรงนี้แล้วเขาก็ไม่รอช้ากันเพื่อนช่วงเวลาประมาณสามทุ่มตรงนี้เองเจ้าหน้าที่ตำรวจกับกู้ภัยก็มาที่บ้านของลุงตีขึ้นไปยังชั้นสองกันเพื่อนก็ไปพบร่างของน้องมะเมยกันเพื่อนนอนเสียชีวิตอยู่ในห้องตอนนั้นเองน้องมะเมยไม่มีลมหายใจแล้วกันเพื่อนเธอเองได้จากโลกนี้ไปสภาพร่างของเธอค่อนข้างเปลือยเปล่ากันเพื่อนบริเวณกระโปรงตรงนี้เองมีการถกมาไว้ที่บริเวณหน้าท้องกันเพื่อนโชว์อวัยวะส่วนล่างส่วนบริเวณหน้าอกก็เหลือเพียงเสื้อในกันเพื่อนนอกจากนี้บริเวณจมูกของน้องมะเมยยังมีเลือดไหลออกมากันเพื่อนแถมลำตัวยังมีรอยจ้ำๆเป็นช้ำอีกต่างหากกันเพื่อนเรียกว่าช้ำทั้งตัวเรียกว่าช้ำทั้งล่างกันเลยทีเดียวเจ้าหน้าที่ตำรวจเขาเห็นแบบนี้เขารู้ได้ทันทีว่านี่คือการเสียชีวิตแบบผิดธรรมชาติกันเพื่อนหลังจากนั้นเจ้าหน้าที่ตำรวจก็ทำการสำรวจห้องกันเพื่อนเพื่อเก็บพยานหลักฐานปรากฏว่าไปเจออุปกรณ์เสพยากันเพื่อนนอกจากนี้ยังมีเซ็กทอยกันเพื่อนเป็นกระเจียวปลอมเป็นเจลหล่อลื่นไม่แน่ใจเหมือนกันว่าลุงตีแกเอาไว้ช่วยตัวเองหรือเปล่ากันเพื่อนบางทีอาจจะนึกเขิมๆเอาเจลมาทารูตูดแล้วเอากระเจียวปลอมสอดใส่ก็เป็นไปได้ไม่ใช่นะยอกยอกตรงนี้เองแกอาจจะเอาไว้ใช้กับหญิงสาวกันเพื่อนนอกจากนี้ก็ยังมีถุงยางอนามัยที่ถูกใช้แล้วหลายอันกันเพื่อนเจ้าหน้าที่ตำรวจก็เก็บพยานหลักฐานตรงนี้เองเป็นอุปกรณ์เสพยาและอุปกรณ์ต่างๆไปตรวจสอบดูกันเพื่อนพอมันเป็นแบบนี้เจ้าหน้าที่ตำรวจเขาก็พอมีแนวทางกันเพื่อนเนื่องจากว่าพบอุปกรณ์เสพยาแล้วลักษณะการเสียชีวิตของน้องมะเมยคล้ายๆกับคนเสพยาเกินขนาดเจ้าหน้าที่ตำรวจก็เลยตะครุบตัวของลุงตีไว้ก่อนกันเพื่อน หลังจากนั้นก็มีการนำร่างของน้องมะเมยส่งไปชันสูตรพลิกศพเพิ่มเติมที่โรงพยาบาลส่วนลุงตีเองก็ไปโรงพักกันเพื่อนเป็นสภ.เมืองสมุทรปราการหลังจากลุงตีไปถึงโรงพักตรงนี้เองเจ้าหน้าที่ตำรวจก็มีการสอบอยู่นานสองนานตอนแรกเองลุงตีแกก็ปฏิเสธกันเพื่อนแกบอกว่าน้องมะเมยเป็นลูกน้องแล้วจู่ๆก็ไปตายเองกันเพื่อนแกไม่ได้ทำอะไรตรงนี้เองแกไม่รู้เรื่องกันเพื่อนน้องมะเมยมาทำงานให้กับลุงตีเป็นแอดมินทำงานไปทำงานมารู้สึกเหนื่อยแล้วก็ขอตัวไปนอนปรากฏว่าตัวของลุงตีไปเจออีกทีน้องมะเมยเสียชีวิตแล้วกันเพื่อนนี่คือคำให้การของลุงตีในเบื้องต้นกันเพื่อนแต่สุดท้ายท้ายสุดความจริงก็ปรากฏกันเพื่อนหลังจากเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลทำการชันสูตรพลิกศพน้องมะเมยแบบละเอียดปรากฏว่าในร่างกายของน้องมะเมยมีมอร์ฟีนกันเพื่อนลักษณะแบบนี้คือเฮโรอีนกันเพื่อนไม่ใช่เคตามีนหรือว่ายาเคแต่ประการใดเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลก็เลยยกหูโทรศัพท์กลิ้งกลางมาแจ้งกับเจ้าหน้าที่ตำรวจว่าน้องมะเมยอัพยาเกินขนาด overdose เลยเสียชีวิตกันเพื่อนตรงนี้เองเจ้าหน้าที่ตำรวจก็เลยเดินไปตบบ่าตัวของลุงตีเบาๆบอกว่าพูดความจริงมาเนื่องจากว่าเด็กคนนี้เสียชีวิตจากการอัพยากันเพื่อนสุดท้ายท้ายสุดพอข้อมูลเป็นแบบนี้พอหลักฐานเป็นแบบนี้ตัวของลุงตีแกก็เลยรับสารภาพบอกว่าแกเองซื้อบริการของน้องมะเมยมาแล้วมีการให้เล่นยาสุดท้ายท้ายสุดน้องมะเมยอัพยาเกินขนาดก็เลยเสียชีวิตกันเพื่อนตัวของลุงตีแกก็รับสารภาพประมาณนี้กันเพื่อนหลังจากลุงตีรับสารภาพตรงนี้เองนะเจ้าหน้าที่ตำรวจก็มีการลงบันทึกจับกุมแล้วก็แจ้งข้อหาให้กับลุงตีหลายข้อหากันเลยทีเดียวกันเพื่อนตรงนี้เองประมาณ สี่ห้า ข้อหากันเพื่อนข้อหาแรกที่ลุงตีได้รับนั่นก็คือการพรากผู้เยาว์ไปเพื่อการอนาจารกันเพื่อนอัตราโทษก็คือสองปีถึงสิบปีข้อหาที่สองนั่นก็คือการประมาททำให้ผู้อื่นถึงแก่ความตายกันเพื่อนอัตราโทษก็คือสิบปีข้อหาที่สามนั่นก็คือการมียาเสพติดประเภทหนึ่งไว้ในครอบครองนั่นก็คือเฮโรอีนอัตราโทษก็คือสองปีกันเพื่อนข้อหาที่สามก็คือการยุยงส่งเสริมให้เยาวชนทำผิดอัตราโทษก็คือสามเดือนกันเพื่อนนี่คือสี่ข้อหาใหญ่ๆที่ลุงตีได้รับจากการกระทำครั้งนี้กันเพื่อนหลายๆคนอาจจะมองว่าโทษน้อยแต่ตรงนี้เองต้องบอกตามตรงว่าลุงตีเองแกไม่ใช่คนกระทำให้ตัวของน้องมะเมยเสียชีวิตโดยตรงกันเพื่อนแกแค่ให้ยาเสพแกแค่ส่งเสริมให้เสพยากันเพื่อนลักษณะแบบนี้มันคือการกระทำโดยประมาทกันเพื่อนตรงนี้เองแกก็เลยได้ข้อหานี้ไปกันเพื่อนส่วนน้องตาลกับน้องแพรวเจ้าหน้าที่ตำรวจก็ไปคุมตัวมาได้แล้วกันเพื่อนแล้วก็มีการแจ้งข้อหาเกี่ยวกับพรบค้ามนุษย์กันเพื่อนเป็นธุระจัดหาให้มีการค้าประเวณีอัตราโทษก็คือสี่ปีถึงสิบสองปีกันเพื่อนตัวของน้องแพรวอายุเพียงสิบห้าปีกันเพื่อนยังเป็นเยาวชนอยู่เธอเองต้องรอสอบจากสหวิชาชีพส่วนน้องตาลเองอันนี้สอบได้เลยเนื่องจากว่าอายุยี่สิบเอ็ดปีส่งเข้าคุกใหญ่กันเพื่อนตัวของน้องตาลกับตัวของลุงตีเข้าคุกใหญ่ ส่วนตัวของน้องแพรวเองอันนี้ติดคุกเด็กกันเพื่อน นี่ก็คือสิ่งที่มันเกิดขึ้นกับหญิงสาวอายุ สิบหก ปีน้องมะเมยกันเพื่อน เธอเองต้องมาสังเวยชีวิตให้กับความโสมมของสังคมนี้กันเพื่อน เด็กหญิงสาวอายุ สิบหก ปีอยู่ในวัยสดใสควรเรียนหนังสือควรอยู่ในวัยร่าเริง แต่เธอเองต้องมารับจ้างขายบริการกันเพื่อน เป็นความโสมมเป็นความต่ำตมของสังคมไทยณปัจจุบันนี้กันเพื่อน หญิงสาวคนนี้ต้องเอาร่างกายแลกกับเงินกันเพื่อน หลังจากได้เงินมาเธอก็นำไปอัพยาวนๆเวียนๆอยู่ในวัฏจักรแบบนี้กันเพื่อน มันคือความเสื่อมโทรมของสังคมแบบสุดๆกันเพื่อน สังคมเลวเพราะคนดีท้อแท้กันเพื่อน ตรงนี้เองเราไม่ซ้ำเติมใครกันเพื่อน สุดท้ายนี้ก็ขอให้ดวงวิญญาณของน้องมะเมยไปสู่ภพภูมิที่ดี เกิดชาติหน้าฉันใดก็ขอให้อย่ามาเจอสังคมแบบนี้เลยกันเพื่อน นี่ก็คือเรื่องราวความระยำตำบอนความบัดซบของสังคมนี้ที่ผมนำมาเล่ามาเรียนให้เพื่อนฟังเพื่อนเองมีความคิดเห็นยังไงกับเรื่องราวนี้ก็สามารถแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาได้ หากคลิปนี้ผิดพลาดประการใดต้องกราบขออภัยเพื่อนไว้ณที่นี้ด้วย ขอให้เพื่อนที่เข้ามารับชมรับฟังนะจงมีแต่ความสุขความเจริญคิดหวังสิ่งใดขอให้สมความมุ่งมา่ปรารถนา อย่าเจ็บอย่าจนขอบคุณครับผม